ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวทองอุดรนะคะ นี่เลยค่ะบรรยากาศของครัวทองอุดร เราก็มาทำการสอนออนไลน์แบบจับมือทำกันที่ห้องนี้นะคะ จะให้ดูบรรยากาศการสอนออนไลน์แบบจับมือทำของเรานะคะ คือเรามาพบกันที่อุดรเลย การจับมือทำของเราก็นี่เลยค่ะ มีนักเรียนที่สนใจให้ความเข้าร่วมการเรียนการนี้เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีอาจารย์ผู้สอนนะคะ ซึ่งสอนแบบจับมือทำกันเลย ทุกอย่างเป็นกันเองมากทั้งภาพบรรยากาศ และการพูดคุยนะคะ นี่เลยนะคะ มีอาจารย์ผู้สอนนะคะ เราก็จะเจอกับนักเรียนแบบนี้ประจำในทุกที่นะคะ สอนฟรีค่ะตรงนี้ หลังจากที่เราได้ทำการเรียนการสอนนะคะ เราก็มาทานอาหารค่ะ นี่เลย เมนูปิ่นโตนะคะ ซึ่งน่ารักมากเลย สั่งอาหาร1ชุดได้แก่ข้าวเหนียว แล้วก็หมูทอด นี่เป็นพวงแบบนี้ แล้วก็แกงอ่อมไก่นะคะ มาในชุดปิ่นโตน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยค่ะ นี่จัดเป็นชุดปิ่นโตมาให้เราเลยนะคะ ราคาอยู่ที่1ชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดที่เห็นอยู่นี้นะคะ ชุดที่เห็นอยู่นี้นะคะ ชุดที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ 129 บาทค่ะทุกคน ค่ะ ฟังไม่ผิด 129 บาท และต้องบอกว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงล่ะคะ มาชิมไปพร้อมๆกันเลย ขออนุญาตใช้มือนะคะ ข้าวเหนียวอ่อนมาก แกงอ่อมก็อร่อยค่ะ หอมกลิ่นปลาร้ามากๆเลย ใครที่ชอบอ่อม ชอบหมูทอด แนะนำเลยนะคะ ครัวทองอุดรจ้า